ครับสวัสดีครับสำหรับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในช่วงคลิปที่ สามร้อยถึงสามร้อยสิบห้า นะครับจะเป็นคลิปที่ประมวลนะครับ พระที่น่าสนใจนะครับต้องบอกทุกท่านว่าที่ผ่านมานะครับผมอาจจะมีในช่วงสามร้อยคลิปแรกนะครับจะมีหลายๆคลิปบางทีก็เอาหนังสือมาให้ดูบ้างนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มีรูปนั้นรูปนี้ <coughs> แต่ทั้งหมดนะครับให้ดูเพื่อเป็นองค์ประกอบครับส่วนสำคัญที่สุดคือการดูพระที่อยู่ในมือเราครับ พระที่อยู่องค์จริงเนี่ยแหละนะครับที่อยู่ในมือเรานั่นแหละนะครับคือสำคัญที่สุดนะครับเมื่อพระที่อยู่ปุ๊บได้ผ่านกระบวนการนะครับที่พิสูจน์ความเป็นมาองค์ประกอบต่างๆนะครับจนเทียบกับฐานข้อมูล ข้อมูลตามตำราทั้งหมดคือฐานข้อมูลแล้วคำว่าตามตำราที่ผมใช้ผมย้ำเสมอนะครับว่าตำราเนี่ยผมมีทั้งตำราประวัติศาสตร์ตำราวิทยาศาสตร์ไม่ใช่พูดเพียงแต่เฉพาะตำราพระสมเด็จเท่านั้นนะครับคำว่าเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับถ้าท่านที่ดูมาโดยตลอดจะเห็นแล้วว่าบางทีผมมีเปิดหนังสือประวัติศาสตร์ในหลายๆเรื่องนะครับหนังสือเชิงวิทยาศาสตร์เราต้องไม่ใช่แบบจินตนาการเองนะครับแล้วก็ดูตำรานู่นนี่นั่นลักษณะนี้มันเป็นลักษณะแบบเหมือนงานวิจัยครับท่านก็ต้องดูฐานข้อมูลที่เขามีมาพิจารณาความน่าเชื่อถือถ้าออกไปเชิงพุทธพาณิชย์มากก็ยังมีสิ่งที่สำคัญดูได้ครับบางทีผมเคยเอาหนังสือเชิงพุทธพาณิชย์มาดูนั่นไม่ได้หมายความว่าภาพที่อยู่ในหนังสือนั้นจะเป็นตัวชี้วัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่สามารถเอารูปแล้วมาบอกได้ว่าสิ่งใดก็ตามที่เหมือนรูปนี้แล้วคือใช่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแท้การจะบอกว่าพระองค์นั้นใช่ไม่ใช่พระที่ทันยุคแท้ไม่แท้นั้นดูจากของจริงเป็นหลักและคำว่าพิมพ์ครูการจะเป็นครูได้หมายความว่าจะต้องเจอพระในลักษณะใกล้เคียงกันที่เหมือนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเจอแค่พระองค์นั้นองค์เดียวถ้าเจอแค่องค์เดียวเนี่ยไม่นับว่าเป็นครูนะครับทุกคนไม่สามารถหาได้แล้วเราต้องใช้ความเข้าใจทางประวัติศาสตร์เข้ามาคิดเข้ามาพิจารณาว่าลักษณะการสร้างแบบนี้มีไหมลักษณะการใช้ปูนผมก็เอาประวัติศาสตร์ปูนตั้งแต่สมัยอยุธยามาทวารวดีมาพูดเพื่อให้ท่านทราบว่าลักษณะปูนของไทยเป็นอย่างไรเอาตำราบันทึกของฝรั่งเศสที่เข้ามาสมัยอยุธยาอยุธยานะครับเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่เอามาอ่าน เราจะได้เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับบางเรื่องนะครับเราสันนิษฐานได้ แต่ข้อสันนิษฐานนั้นจะต้องมีข้อพิสูจน์เข้ามาตอบไม่ใช่เราจินตนาการไปเอง ไม่ใช่ว่าเราคิดไปเองนะครับว่าเออมันต้องแบบนั้นแบบนี้มันต้องมีเหตุมีผลประมาณหนึ่งเราถึงจะแจ้งเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราดูพระ ที่ใกล้เคียงหรือมีพิมพ์ในลักษณะเดียวกัน กับ หนังสือแล้วกันเรียกว่าตำราอะไรบางเล่มที่ออกมา นั่นหมายความว่าพระองค์นั้นอาจจะเป็น เข้าข่ายละเข้ามีเกณฑ์ละนะครับอืมมันมีพิมพ์ที่ให้มันออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน แต่ตัวที่จะเป็นตัววัดและเป็นพิมพ์ครูได้เนี่ย คือพระที่ต้องผ่านการทดสอบผ่านการตรวจสอบผ่านกระบวนการ คราวนี้พระที่จะเป็นองค์ครูในแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกัน ในมุมผมก็จะเป็นครูในมุมของ มาตรฐาน ISO ที่ได้ทำไปแล้ว แล้วกระบวนการถัดไปคือกระบวนการเผยแพร่ นะครับ คนที่เชื่อในกระบวนการเชื่อในหลักการเขาก็จะยอมรับ ส่วนคนที่เขาไม่เชื่อในกระบวนการไม่เชื่อในหลักการ เขาก็จะไม่ยอมรับซึ่ง เป็นสิ่งที่เราไปบังคับไม่ได้เราไม่ต้องมาเถียงกันในเรื่องนี้ นั่นขึ้นอยู่กับว่า ท่านจะยึดจะเชื่อในเรื่องใดเชื่อในเหตุผลใดเท่านั้นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับพระที่ หลายท่านบอกเนื้อแบบนี้เรียกเนื้อก้นครก แต่ว่าเนื้อก้นครกคือว่ามีมวลสารก้อนใหญ่ๆอยู่แต่มันจะไม่ได้ดูแล้วเป็นลักษณะแบบ เหมือนกับหินตู้ปลานะไม่ใช่นะครับ จะมีความเป็นธรรมชาติและที่สำคัญครับด้านหลังขององค์พระนั้นเป็นลักษณะของหลังเพรียงหินนะครับจริงๆแล้วมุมมองผมผมมองว่ามัน ปะการังด้วยนะครับเดี๋ยวมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนั้นแล้วแต่ว่าคนในอดีตเนี่ยเขาจะเห็นลักษณะ ธรรมชาติใดก็เอามาใช้เรียก การใช้เรียกนั้นไม่ได้เรียกให้มีความพิเศษครับแต่ใช้เรียกเพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้จัดหมวดหมู่ได้ เหมือนการดูพิมพ์ครับถ้าท่านดูพิมพ์บ่อยๆจนชำนาญ ดูพุทธศิลป์จนชำนาญบางทีเห็นปุ๊บเรารู้เลยพุทธศิลป์อะไร นั่นเป็นสิ่งที่รู้ไว้ใช่ว่า หากเราจะบอกว่าเรามีความเชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จเราหยิบพิมพ์มายังไม่รู้เลยเราบอกเนี่ยเราดูได้ว่าแท้ ถามว่าเวลาท่านไป ถึงระดับที่เป็นสากล ต้องอธิบายครับ เราไม่ได้รายละเอียดอะไรแล้วก็บอกเราส่องกล้องดูหรอกเนี่ยแคลไซต์ เราพูดถึงแคลไซต์เราเข้าใจแคลไซต์จริงหรือเปล่า ว่ามีการเกิดยังไง นะครับมันจะเกิดคำถามมากมายสุดท้ายไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าเราอธิบายที่ทุกมุมตั้งแต่โอเค องค์นี้พุทธศิลป์แบบนี้ เนื้อลักษณะนี้ มีการบอกมีการบันทึกเอาไว้เราเจอมวลสารต่อไปนี้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอธิบายได้ ทำไมถึงสร้างในยุคนี้ปีนี้ล่ะ เพราะในปีนี้นั้นมีลักษณะข้อมูลการผสมลักษณะแบบนี้ถึงใช่ลักษณะเนื้อนี้ นั่นคือการอธิบายแบบมีความชำนาญ ท่านไปดูได้เลยครับ ในการเปิดประมูลผู้ที่ประมูลของเก่าต่างๆเวลาอธิบายเนี่ยเขาอธิบายได้ทั้งประวัติศาสตร์ ไปจนถึงรายละเอียดของของชิ้นนั้นๆ ได้เห็นคุณค่าในสิ่งสำคัญและอธิบายเจาะลึกได้ทั้งหมด นั่นจึงจะเกิดความน่าเชื่อถือ และการอธิบายนั้นไม่ได้มาจากจินตนาการ แต่ต้องมีเหตุมีผล เหมือนกับเรื่องด้านหลังที่หลายท่านบอกเป็นตรารัชกาลที่สี่ จริงๆแล้วก็เป็นตราเหรียญกระสาบ เราก็ต้องไปเข้าใจอีกว่าเหรียญกระสาบในโรงกระสาบสิทธิการสร้างเมื่อไหร่ มีเหรียญขนาดไหนบ้างเงี้ยผมก็เอาตำราเหรียญมาพูด มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง หากเราพูดไปเรื่อยว่าเป็นตราพระราชอาณาจักรซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ คนดูก็หมดความเชื่อถือแล้ว เพราะข้อมูลตรงนี้ผิด เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญครับที่ต้องพยายามทำรายละเอียด ในทุกๆคลิปผมก็พยายามเพิ่มเติมให้มากที่สุด หากสิ่งไหนผิดพลาดเราก็ต้องบอกว่าผิดพลาดขออภัยนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขในข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับว่าพระในลักษณะเนื้อนี้เนี่ยนะครับมีเสน่ห์มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ เชิญชมครับ
ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ เนื้อเนี่ยถือว่าครบเลยนะครับ คือแตกลายงาและเป็นแตกลายรากผักชีนะครับ ถี่ยิบละเอียดทั้งองค์เลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าลักษณะเส้นรอยแตกนะครับ เส้นตรงนะครับ เห็นไหมครับ ตัดตรงแล้วจะมีเส้นตรงที่ลากจากซุ้มมาด้วย แตกแบบนี้ธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ แล้วรอยแยกนะครับ ของรอยแตกนั้นไม่เท่ากัน พระองค์นี้เนื้อแห้งนะครับ พิมพ์เนี่ยถ้าท่านดูไม่ชัด แต่ถ้าท่านดูบ่อยจะรู้ว่าลักษณะซุ้มนะครับ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะตรงนะครับ และหักมุมตรงนี้เล็กน้อยเนี่ยไม่ใช่สุโขทัยนะครับ เป็นพิมพ์พระแก้วนะครับ มุมจะมาหักมุมนี้นิดนึงเนี่ยเราจะเจอคุณสมบัติของพิมพ์เหล่านี้แม้ว่าเราเห็นไม่ชัดพอเรามาดูใกล้ๆครับ เราก็จะพบนะครับลักษณะของใบหูสองข้างนะครับ ขององค์พระเห็นไหมครับ นี่นะครับ มีขวาด้วย แต่ด้วยเนื้อที่แห้งและแยกนะครับ แก่ปูนนะครับ แล้วก็แตก ลักษณะนี้คือไงครับ ผสมน้ำมันตังอิ๋วแต่น้อยครับ น่าจะเป็นความตั้งใจนะครับ แล้วก็ใส่ลักษณะของหินเขียวนะครับ ซึ่งความเขียวเนี่ยเป็นเขียวธรรมชาติ ไม่ได้เขียวแบบในหินตู้ปลานะครับ ที่เป็นเขียวสดนะครับ ด้านหลังนะครับก็พิเศษเป็นลักษณะเพรียงหินนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ลายมุมนี้ดูซ้อนกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ จากที่ดูมาหลายองค์เนี่ยไม่ใช่ลักษณะของมวลสารหลุดแล้ว แต่เป็นลักษณะของแผ่นรองกดที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ยพระเนี่ยสามารถดึงออกง่ายนะครับ โดยที่ไม่ติด แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ก็ยังบอกไม่ได้นะครับจะเป็นลวดลายเฉพาะนะครับ และพระนะครับ เราเห็นได้ว่าลักษณะเนี่ยนะครับ มีลักษณะของแม่พิมพ์หินอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับผมพยายามนำเสนอให้ดูเสมอนะครับ ลักษณะของการที่เป็นกรอบบังคับพิมพ์ลงมานะครับเนี่ยตรงนี้ชัดเลยนะครับ ก่อนที่จะไปสู่รอยตัดนะครับ ซึ่งจะผิดกับบล็อกสมัยใหม่หรือบล็อกยางนะครับเดี๋ยวจะทำการ สาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเวลามองนะความเป็นธรรมชาติ เหมือนก้นครกก็คือ เม็ดจะใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าเนื้อเนี่ยเป็นก้นครก ที่เป็นเนื้อขาวนะครับแตกลายงานะครับเป็นลายแตกลายรากผักชีแล้วกันนะครับเนี่ยครบ และที่สำคัญนะครับความเป็นธรรมชาติเนี่ยแตกไม่เท่ากันนะเห็นไหม รอยนะครับค่อยๆปริแยกนะครับ พระนะครับ เป็นไงครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ ทะลุไม่เยอะนะครับองค์ใหญ่นะครับหนานะครับ แล้วก็ ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ แข้งสันก็ยังเห็นชัดนะครับ เห็นไหมครับข้อเท้าซ้ายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คุณสมบัติพระที่สวยนะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับ ฐานด้านล่างนะครับเป็นฐานเขียงและมี รางน้ำเล็กๆลึกๆแต่ลายนะครับแตกละเอียดมากนะครับเห็นไหมครับมียิบยิบย่อยนี่คือธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับว่าทำไมเราถึงเจอชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเวลากดพระไปแล้วเนี่ยนะครับ ก้อนนะครับหินเขียวเนี่ยนะครับ ดันที่แม่พิมพ์ครับ จุดที่เป็นรายละเอียดก็จะไปไม่ถึงนะครับเนี่ยพอดันปุ๊บ ก็ลายเส้นก็จะหายเหมือนด้านเนี่ยครับพอเยอะปุ๊บ พระกาฬขวาก็ไม่เจอแล้วเพราะกดไม่สนิทนะครับอันนี้เป็นลักษณะ ที่เราจะต้องพิจารณาตามธรรมชาติที่เจอด้วยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับผิวพรรณสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับท่านดูนะเห็นความเป็นธรรมชาติอยากให้เห็นตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับยิ่งธรรมชาติเลยครับ นี่ เห็นไหมครับลักษณะเพียงหินนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพระที่มีลักษณะ ของพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็เห็นชายจีวรชัดเจนนะครับ ชายจีวรไปทางชายจีวร ยังไงครับ เป็นชายจีวรบางนะครับ ถ้า เส้นชายจีวรสูงขึ้นอีกก็จะเป็นเส้นลวดแล้วครับเกือบแล้วครับนะครับถ้าหนาก็จะกว้างนะครับ องค์พระก็จะมีเป็นลักษณะผงแห้งนะครับ นะครับ แม่พิมพ์หินเห็นไหมครับ นี่นะครับ หลายท่านดูก็น่าจะจำได้แล้วนะครับ แล้วก็มีมวลสารนะครับที่เป็นหินเขียวนะครับอยู่ องค์พระจริงๆลักษณะรูปทรงนะครับ เข้าเป็นทรงสุโขทัยนะครับเข้าเป็นพิมพ์ทรงสุโขทัย เกศนะครับทะลุซุ้มนะครับ เห็นจุดที่เชื่อมต่อทะลุมาเห็นนะครับ ตรงนี้นะปิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับเป็นหลังเพรียงหินนะครับแต่ ลายไม่เยอะเท่ากับองค์ที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีความเป็นธรรมชาติครับและเนื้อแห้ง มีมวลสารผสมลักษณะพระก้นครกนะครับ การดูนะครับลักษณะพระดูที่ใกล้เนี่ย สิบ เอ็กซ์ นี่ก็ดูได้นะครับ เราจะปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับต้องดูทั้งหมดนะครับทุกมุมนะครับทุกอย่างมีกระบวนการมีสิ่งที่ต้องเห็นหมดนะครับ เห็นไหมครับ กระจัดกระจายนะครับเนื้อ ด้านหลังนะครับ พิมพ์ทรงก็ต้องดูนะครับเราดูอะไรไม่ได้เลยนี่ไม่ได้นะครับ องค์นี้เป็นลักษณะผิวที่เป็นผงเกสรและเนื้อแห้งนะครับ ผิวผงเกสรเนื้อแห้ง ลักษณะพระเป็นพระที่สวยด้วยนะครับเพราะอะไรครับ เราเห็นได้ว่าเป็นพระที่แข้งสันชัดนะครับ แล้ว ตักเนี่ย นะครับตักเนี่ยใหญ่นะครับ มองเห็น ด้านขวาองค์พระด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นทรงที่สวยแล้วก็ใบหน้าออกวงรีนะครับ ออกไปทางสุโขทัยนะครับ ในขณะที่ประกันหรือใบหูนะครับ อย่างที่บอกครับทุกท่านว่าที่จะดูยากก็เพราะว่าการที่มีกลุ่มหินต่างๆมาอยู่เนี่ยนะครับทำให้ลักษณะการกดพิมพ์เนี่ยนะครับไม่ชัดเจนนะครับ เพราะถ้าเกิดหินที่นูนมาปุ๊บรายละเอียดเป็นร่องบางอย่างก็จะหายไปครับ เนี่ยนะครับซุ้มก็มาไม่เต็มนะครับตรงเนี้ย เพราะอะไรเพราะเพราะหิน ซึ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติที่เราต้องพิจารณานะครับ งั้นถ้าไม่มี หินที่อยู่ให้เห็นเนี่ยพระองค์นี้ก็จะชัดขึ้นแต่นี่เป็นความตั้งใจนะครับจึงเป็นธรรมชาติความสวยอีกแบบหนึ่งเลยครับอย่างนี้ต้องดู กล้องกำลังสูงครับในการศึกษานะครับ ครับองค์นี้นะครับพอดูแบบใหญ่ๆปุ๊บนะครับ มวลสารเต็มเลยนะครับ ลักษณะเขียวอ่อนนะครับแล้วก็เป็นลักษณะหินนะครับเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มหินหยกที่เป็นลักษณะอ่อนนะครับส่วนเนื้อองค์พระนะครับ แตกลายรากผักชีเต็มเลยนะครับเนี่ย นี่คือธรรมชาตินี่คือลักษณะนะครับหดจึงเกิดการแยกนะครับ แตกที่เกิดจากการหดนะครับ และรอยนี้นะครับ เป็นธรรมชาติใหม่ๆ ใหม่หมายถึงว่าเกิดหลังจากที่กดพิมพ์ไปด้วยนะครับ นะเพราะว่าเราเห็นลักษณะของอะไรครับ กลุ่มที่มีน้ำปูนเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยตามจุดที่แยกนะครับ พอเราดูด้วยตาเปล่าหรือ สิบเอ็กซ์ เราเรียกว่ารอยแตก แต่พอเราดูกำลังสูงปุ๊บเราพบว่าคือรอยแยก แยกก็เพราะว่าเนื้อเป็นไงครับ หดขยายไม่เท่ากันนะครับนี่ เห็นไหมครับ แยกเพราะว่าเนื้อเนี่ยมีการหด นี่เป็นแร่เหล็กนะครับ สีอะไรรู้ไหมนะ เนื่องจากเล็กมากแบบซูมไปปุ๊บก็จะหายนะครับ เป็นทองนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยเราก็พบว่าโอเค อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับ ที่บอกว่าเป็นลักษณะหินหรือหินเขียวหยกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ มีสีอื่นปนอยู่ด้วยนะครับ เนื้อขาวนะครับ ขาวเหมือนกระดูกฟันนะครับ เป็นลักษณะขาวงาช้างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ในเนื้อเองก็มีรอยแยกอยู่นะครับ ที่เราเห็นเห็นมันๆเนี่ยนะครับ นี่เราก็เจอลักษณะความมันวาวบางๆนะครับ มีปูนแห้งด้วยนะครับ ใช้น้ำมันตังอิ้วน้อยก็จะแตกเยอะนะครับ สมมวลสาร ด้านหลังนะครับ เพรียงหินเนี่ยก็คือจุดข้างในก็คือจะเป็นร่องเข้าไป นะครับ จุดที่เหนือนอกผิวขึ้นมานะครับ ก็จะมีความมันวาวนะครับ ลักษณะที่เราเจอประจำนะครับ เนื้อไม่แตก นะครับ ไม่แยกนะครับ อ่า ไม่เป็นผงเลยนะครับ ไม่ดูเป็นขุย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ชมสบายๆนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็เจอมวลสารที่เป็นเขียวด้านหลังด้วยนะครับ นี้ส่วนอื่นนะครับ ที่เป็นลักษณะของผงดินสอนะครับ ก็มีดินสอเหลืองนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ นะครับ เมื่อกี้เราพบแร่แล้วนะครับ ทองนะครับ ผงทองมีไม่เยอะนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยกระจัดกระจายอยู่นะครับ มีกลุ่มที่เป็นหินเขียวเยอะหน่อย อันนี้อยู่ที่คนชอบเลยครับ บางท่านชอบแบบมวลสารนะก็จะชอบแนวนี้ นะครับ แบบเนื้อก้อนคกดู แต่ว่าความพิเศษขององค์นี้คือการที่เนื้อเนี่ยแตกเป็น รากผักชีนะครับ ทั้งองค์เลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ผงวิเศษนะครับสีขาวนี่นะฮะ มีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็ นี่นะครับเห็นลำคอชัดเจนนะครับ ที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกเราต้องดูครับถ้ามวลสารเหล่านี้ขึ้นมาเยอะ พิมพ์ที่จะกดก็ไม่ชัดแต่เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีลักษณะเหมือนใบหูนะครับยาวลงมาเห็นไหมครับ นี่นะครับ ชายจีวรก็มีนะครับ หินเขียวหินดำนะครับส่วนผงวิเศษนะครับ จริงๆก็มีปนอยู่ข้างในนะครับ อ่านี่นะครับกลุ่มนี้ หินเขียวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนแร่อย่างอื่นนะครับ <coughs> มีนะครับแร่เหล็กนะครับ ผงถ่านดำนะครับ อ่านี่ทองนะครับ เหล่านี้ครับเป็นองค์ประกอบมีคะแนนนะครับเนี่ย นะเวลาเราตรวจประเมินเนี่ยนะครับการเป็นมาตรฐานคือ เราต้องวัดเป็นคะแนนให้ได้ครับต้องแปลงเป็นตัวเลข มิฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับ ก็ไม่มีความน่าเชื่อถือครับตัวอย่างที่เราได้นะครับเราก็มีตัวอย่างที่หลากหลายนะครับ เห็นไหมครับผงทองเจอแค่จุดเดียวนะครับก็มีความหมายนะครับทุกจุดสำคัญนะครับ พระกำแพงซุ้มกอมีเยอะนะครับ กระจายนะครับเล็กละเอียด เดี๋ยวจะมีพูดถึงเนื้อพระบาง พิเศษของพระสมเด็จอีกนะครับเดี๋ยวจะอธิบาย นะครับในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับอันนี้เราเป็นคลิปแบบดูเพลินๆนะครับ อันนี้ด้านหลัง ของเพียงหินนะครับ อืมนี่เป็นทองนะครับเห็นไหมครับผงทอง มีนะแต่ว่า อยู่เล็กลึกข้างในนะครับ จะแตกต่างกับทองคำเปลวนะครับเพราะจะเห็นลักษณะผมมักจะเรียกคำว่าเม็ดนะครับจริงก็คือผงทองเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเม็ดเพราะว่า เวลาเจอเราจะเจอมักลักษณะเป็นก้อนๆมันเล็กมากนะครับ น้อยมากแต่ว่าเจอเห็นไหมครับ นี่นะครับ ซึ่งเล็กเพราะนี่เราขยายเยอะแล้วนะเมื่อกี้เราก็เจอกลุ่มที่เป็นแร่โลหะด้วยนะครับ แต่ก็เล็กมากนะครับนี่อยู่นี่นะครับเดี๋ยว องค์ประกอบก็ต้องให้ครบนะครับ อ้าวเป็นทองนะครับ เห็นไหมว่าขยายปุ๊บเปลี่ยนนะฮะ เป็นทองนะครับ ส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อขาวนะครับเวลาซูมลึกๆเนี่ยก็จะเหมือนพื้นหินอ่อนที่ผมพยายามพูดเสมอนะครับ จะไม่จะไม่ขุยไม่ยุ่ยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับดูแบบเพลินๆสบายๆนะครับ แล้วก็ เห็นแร่ที่เป็นหินเขียวอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ นี่คือดูแบบสบายๆนะครับอย่างที่บอกบางท่านเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ตรวจคือแล้วแต่คลิปช่วงคลิปถึงสามร้อยสิบห้าเนี่ยผมพยายามให้ดูสบายๆครับ และรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวหลังสามร้อยสิบห้าไปแล้วนะครับก็จะกลับเข้ามาเจาะ ในเรื่องที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่งถ้าท่านใดมีคำถามบางทีอย่างที่ผมบอกครับเรื่องพระสมเด็จ นั้นมีข้อมูลจำนวนมหาศาลมาก ไม่สามารถพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดในคลิปเดียวได้ แต่ในสามร้อยคลิปเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าผม ทำมาเยอะประมาณหนึ่งแล้วนะครับในแต่ละคลิปพยายามใส่เนื้อหานะครับให้มีให้มากที่สุด และส่วนใหญ่เนื้อหาจะไม่ค่อยซ้ำกันจะต่อๆกันจะมีซ้ำบางส่วนแล้วก็เติมเติมเพิ่มเติมไปเรื่อยนะครับ ในสิบห้าคลิปนี้ก็จะดูแบบสบายๆดูพิมพ์ดูอะไรพูดคุยนะครับ ในเบื้องต้นเพื่อให้เห็นภาพแล้วเราก็จะกลับมาสู่การเจาะเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียดมีเยอะครับแล้วอย่างที่บอกครับว่าคำว่าตามตำราเนี่ย ไม่ใช่แค่ หนังสือพระ แต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นทั้งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เราต้องดูองค์ประกอบควบคู่ทั้งหมดนะครับ ยังมีอีกหลายคำถามที่ผมอยากจะลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระก่อนสองสี่ศูนย์เจ็ด ก็มีหลายท่านว่าพระน่าจะคมชัดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันมีลักษณะของเนื้อที่เราสามารถแยกได้เราต้องดูเนื้อเยอะๆเหมือนดูพิมพ์ครับ หากพิมพ์เนี่ยเรายังไม่สามารถดูและแยกพุทธศิลป์อะไรได้ดูเนื้อเราก็แยกไม่ได้ นี่คือหลักการนะครับ ง่ายที่สุดคือพิมพ์แล้วก็ไปดูเนื้อ พอดูขาดหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านไปดูเนื้อที่มีความต่างๆแตกต่างกันปุ๊บเนี่ย ทักษะมันจะเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าอันนี้เป็นช่วงยุคไหนช่วงไหน การทำจากอะไร และต้องทดลองทำเองด้วย มีโอกาสซื้อปูนเปลือกหอยมาตำมาทดลองเลยครับผมทำหมดแล้วนะครับบางคลิปถ้าท่านจำได้จะเห็นว่าผมมีการกดพิมพ์กว่าจะเห็นเป็นพิมพ์ที่กดมาได้เนี่ยนะครับผสมไม่รู้กี่รอบตำไม่รู้กี่ครั้งนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจครับนี่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติต้องทดลอง เมื่อตำเมื่อผสมผมก็ไปชั่ง น้ำหนักเอาไปชั่ง เครื่องวัดความถ่วงจำเพาะเพื่อเทียบกับผ้าเก่าเทียบคุณสมบัติต่างๆพวกนี้ต้องทำทั้งหมดครับ จึงจะสามารถออกมาสรุปได้ไม่ได้ว่าเราอยู่ๆเราดูแล้วก็มานั่งเทียนเล่านะครับ อันเนี้ยอยากให้ทุกท่านทำเช่นเดียวกัน
ซื้อมาเลยนะครับ มีแม่พิมพ์ไฟเบอร์เดี๋ยวนี้มีหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมหลังจากคลิปที่สิบห้าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าสมัยใหม่เขาทำกันยังไงเขาผสมอะไร แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่เนื้อนี่ก็บอกได้อีกนะครับ มีรายละเอียดเยอะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกลับไปย้อนดู หนึ่งถึงสามร้อย นะครับ จะเรียงลำดับความเข้าใจมาหมด ถ้าท่านดูสลับกันก็จะไม่เข้าใจอีกนะครับ ต้องไล่ดูเรียงแต่ละลำดับไป เมื่อเรียงลำดับจะรู้ว่าผมจะค่อยๆปูมาตั้งแต่เบสิกคร่าวๆ แล้วก็มีเนื้อหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อให้เป็นองค์ประกอบครับ สุดท้ายเนี่ยพอหลัง สามร้อย ไปเนี่ยนะครับมาตรฐาน ISO เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะสู่การตกผลึกแล้วดูแล้ววิเคราะห์เลยว่านี่เป็นยังไงน่าจะปีไหน ผู้สร้างเป็นอย่างไร มีความน่าเชื่อถือไหมน่าสนใจไหมนะครับ ก็ต้องอาศัยองค์ความรู้สั่งสมมาประมวลผลมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ